สวัสดีครับมื้อนี้พบกับผมบาเนียมเสวันยศ มื้อนี้ บรรยากาศก็ ครึ้มเริ่มครับอยู่บ้านผมจากเมื่อคืนกับเมื่อวานฝนตก มื้อนี้ผมจะมาชมสวนบักถั่วครับผมปลูกไว้ตอนนี้ก็ อยู่หลังผมนะครับ ตัวผมปลูกได้สองเดือนแล้วครับก็ เริ่มเก็บผลผลิตแล้วครับแล้วมื้อนี้ขึ้นมาว่าฮอดว่า ปลูกปลูกดูแลจั่งใดให้ได้เก็บผลดกแล้วก็เก็บผลผลิตได้ดนครับ เดี๋ยวไปชมเลยครับ ครับ ถั่วผมก็ปลูกแบบระบบน้ำหยดครับ ใส่ผ้าคลุมครับถั่วผมก็จะปลูกห่าง ระยะต้นก็ หกสิบเซนระยะแถวก็เมตรยี่สิบถึงเมตรสามสิบครับ ที่ผมปลูกห่างก็เพื่อดูแลง่ายครับ เครือเขาสิบ่หลายบ่รกพวก หนอนแมงก็สิบ่ค่อยเข้า อากาศก็สิได้ถ่ายเทเพลี้ยหยังสิบ่ค่อยเข้าครับเพราะช่วงนี้มันหน้าฝนครับ สิบ่บ่ค่อยมีเพลี้ยหรือบ่มีเลยก็ก็ว่าได้ครับเพราะว่าฝนเขาตกเขาสิล้างเพลี้ยออก ครับต้นส่วนหน่วยที่เขา ออกมาข้างนอกจั่งซี้เราก็เก็บเข้าไปข้างในครับบ่ให้เขา ตก ติดกับพื้นแล้วก็ บ่ให้เขาออกมาถนนทางที่เราเก็บครับเวลาเราทำงานเวลาเราย่างสิก็สิเตะสิ ย่างเหยียบย่างตามเขาก็สิจ้ำเราก็เก็บไว้ข้างในบ่เพื่อว่า เวลาฝนตก ดินเขาแฉะดินชื้นหรือน้ำแช่ หน่วยเขาสิบ่งามครับ ในส่วนที่เขาแช่น้ำ ก็สิบ่น่ากิน เครือที่ หลุดออกมาครับเราก็เก็บเก็บ ยัดเข้าไปม้วนเข้าไปครับ จัดระเบียบให้เขาจัดระเบียบให้น้อง น้องถั่วฝักยาว เขาสิเบิ่งบ่น่าเกลียด เวลาเราย่างมันสิบ่ บาดคอ บาดแขนเวลาเราเข้ามาเก็บเข้ามา ทำงานครับ ส่วนระบบน้ำของผม ท่อน้ำท่อเมนผมสิใช้เป็นนิ้วครึ่งครับ การต่อน้ำของผมก็ สิต่อเป็นวาล์วน้ำหยดครับเจาะรูเราก็เจาะรูเราก็ ซื้อวาล์วน้ำหยดมาครับ เขาก็สิมีลูกยางมาให้เราก็เสียบใส่กับท่อแล้วก็ สายน้ำหยดก็ สั่งมาเป็นผมสิใช้ สายแบบแบบแบนครับสายน้ำหยดแบบแบน เรามาใส่ เพราะว่า สารน้ำหยดมันสิมีแบบแบนกับแบบ กลมครับ แบบแบนนี่ เขาสิให้น้ำแบบเปียกสม่ำเสมอกว่าแบบกลมครับเขาสิซึมได้ไปกว้างไปไกล คันแบบกลมนี่เขาสิหยดลงแล้วก็เป็นจุด จุด จุดหม้องเดียวครับ แบบแบนนี่เขาสิซึมไปทั่วไปหลายได้เร็วกว่าครับ ระยะห่าง หยดน้ำก็ อยู่ที่สิบ สิบเซนครับ ระยะห่างน้ำหยด รูหูหยดน้ำครับ ไอ้ใบที่เขาเป็นจุดเป็นเป็นราเราก็ เด็ดออกครับ เด็ดออกเพื่อที่บ่ให้ เขาลาม ไปทางอื่นครับ เพราะว่าหน้าฝนนี่ ปัญหาหลักเลยคือเชื้อราครับ เขาสิเฮ็ดให้ ใบเหลือง แล้วก็ คันขึ้นจากเหง้านี่สิเฮ็ดให้ต้นตายเลยครับคันเรา ดูแลหรือเรารักษาบ่ทัน ก็สิเป็นแบบนี้ครับต้นที่เป็นเชื้อราครับเขาสิขึ้นจากเหง้าครับ นี่เพราะว่าดินชื้นแรงเปียกแรง หรือว่าเชื้อราที่เกิดจากปุ๋ยหรือจาก อิหยังหลายๆปัญหาหลายๆอย่างครับ ดินชื้นแรงเขาเป็นเชื้อราแบบนี้ครับเราดูแลรักษาบ่ทัน คันเขาขึ้นมานี่สิเป็นขาวๆครับเชื้อรา นี่ คันเราดูแลรักษาบ่ทันเขาสิเฮ็ดให้ใบเหลืองโลนแล้วก็ ตายในที่สุดครับ ในส่วนของผมเชื้อรา ผมก็ใช้ไตรโคเดอร์มาฉีดครับ ฉีดไปหม้องจุดที่เขาเป็นเชื้อราเพราะว่าสิฆ่าเชื้อในตัวไตรโคเดอร์มาเนี่ยเป็นเชื้อราดีครับที่มาทำลาย เชื้อรา ที่ บ่มีประโยชน์ครับ เป็นเชื้อราที่ทำลาย ทำลายพืชของเราครับ ครับมื้อนี้ก็ พาชมบักถั่วพาชมสวนถั่วฝักยาวส่ำนี้ก่อนครับ แล้วคลิปหน้า ผมสิพามาเก็บบักถั่วครับ จะได้กับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเนมเกษตรวันหยุดนำนะครับ หรือไผมีความคิดเห็นจั่งใด หรือแลกเปลี่ยนความรู้ก็ คอมเมนต์ได้ครับ ขอบคุณครับ